ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ stunt แล้วก็ไม่ใช่ ซี จี ไอ แต่เป็น footage จริงของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแบรด พิตต์บนสนามแข่งฟอร์มูล่าวันของจริง
Well, it's start.
ผลงานจากความมุ่งมั่นของยอดฝีมือแห่งฮอลลีวูดและฟอร์มูล่าวันที่จับมือรวมพลังรังสรรค์ เอฟ วัน The Movie สุดยอดภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์แห่งปี ที่พร้อมเขย่าทุกโสตสัมผัสและสร้างนิยามใหม่ของความสมจริง
The energy of the crowd, the sound of the cars, the anticipation of the race. It's extraordinary.
Masterpiece เรื่องใหม่จากทีมนักสร้างหนังแถวหน้าสุดของวงการผู้เคยพาคุณ take off เหนือเวหากับ Top Gun Maverick นำทีมโดยผู้กำกับโจเซฟโคซินสกี้และโปรดิวเซอร์มือฉมังเจอรี่บร็อกแฮมเมอร์หวนคืนสู่โลกแห่งความเร็ว ครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี นับตั้งแต่ Days of Thunder หนังแข่งรถจากปี เก้าสิบ ที่ถึงแม้จะถ่ายทอดความน่าตื่นเต้นของ NASCAR ออกมาได้ แต่ก็ยังถูกตั้งคำถามถึงความสมจริงจากเหล่าคนในวงการ
We need to build our car for combat.
How am I supposed to make that safe?
Who said anything about safe?
ปีนี้พวกเขาตั้งใจยกระดับความมันขึ้นไปอีกขั้นท้าทายทุกขีดจำกัดของเทคโนโลยีการสร้างภาพยนตร์ เพื่อสร้างสุดยอดหนังรถแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล
No pressure. None.
พบกับเรื่องราวของซันนี่เฮย์อดีตนักแข่งระดับตำนานแห่งยุค เก้าสิบ ที่อนาคตต้องถึงทางตัน หลังประสบอุบัติเหตุร้ายแรง
Some people look at Sonny Hayes, they see a guy who lives in a van, a gambling junkie who missed his shot.
สามสิบ ปีต่อมา เขาได้กลายเป็นนักแข่งรับจ้างเร่ร่อน ก่อนจะได้เจอกับรูเบน เซอร์แวนเทส
But I see
Possibility.
อดีตเพื่อนร่วมทีมที่ตอนนี้เป็นเจ้าของทีม เอฟ วัน ที่ใกล้จบเห่และชวนให้ซันนี่กลับมาลงสนามเพื่อกอบกู้ทีม และทวงบัลลังก์สุดยอดนักแข่งของโลก
You're just worried I'm quicker than you. Hi, I'm Sonny.
You said he was old. He not that old.
ในขณะเดียวกัน เขายังต้องเผชิญหน้ากับโจชัวเพียส
When was the last time you won a race? Sunday, Daytona.
นักแข่งรุ่นใหม่ไฟแรงที่มาพร้อมกับความมั่นใจแบบเต็มถังแต่ยังขาดการขัดเกลา
I meant Formula One. Oh, I'm sorry. Then same as you.
เมื่อเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้ง ทั้งคู่จะได้รู้ว่าใน เอฟ วัน เพื่อนร่วมทีมคือคู่แข่งที่เดือดที่สุด และเส้นทางแห่งการกอบกู้ชื่อเสียง คือถนนที่พวกเขาไม่อาจเดินได้เพียงลำพัง
Are you even listening to me? Not really.
Formula One history is filled with stories like this, of teams that come out of nowhere and somehow find a way to pull off a miracle.
เอฟ วัน The Movie ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการแข่งขัน แต่ยังเป็นการเฉลิมฉลองความหลงใหล ความทุ่มเท และความเป็นมนุษย์ของคนหลังพวงมาลัย และเหล่าวิศวกรยอดฝีมือที่คอย support สะท้อนเสน่ห์อันลึกซึ้งของฟอร์มูล่าวันที่ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักแข่งเพียงคนเดียว แต่ต้องอาศัยทีมและกลยุทธ์อันเฉียบคม วิศวกรยอดฝีมือ และการสนับสนุนจากผู้อยู่เบื้องหลัง
A Formula One driver can't win a race by themselves. It's really about the team coming together to do the impossible.
ตลอดความยาว สอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ทุกมิติของกีฬาที่เต็มไปด้วยตำนาน อันตราย และเกียรติยศ
It's about what it means to be comrades.
That is the true heartbeat of the film, sprinkled with the beauty of Formula One racing.
สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้แตกต่างจากหนังรถแข่งทุกเรื่องที่เคยมี คือการร่วมมือกันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างฟอร์มูล่าวันและ Apple ที่ทุ่มทุนสร้างมหาศาล สูงเป็นประวัติการณ์กว่า สามร้อย ล้านเหรียญเพื่อถ่ายทอดโลกของ เอฟ วัน ให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
I assume there's one there, crocodile there.
โดยทั้ง สิบ ทีม เอฟ วัน เหล่าสุดยอดนักขับตัวจริง และสมาพันธ์ยานยนต์นานาชาติ เอฟ ไอ เอ ต่างมีส่วนร่วมในการนำเสนอโลกของ เอฟ วัน ให้ออกมาสมจริงและแม่นยำที่สุด โดยคนที่สร้างสะพานเชื่อมโลกภาพยนตร์เข้ากับโลกแห่งความเร็ว ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล นอกจากลูวิสแฮมิลตันแชมป์โลก เอฟ วัน เจ็ด สมัย ที่รับตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
Seeing Brad at work is incredible. It's just exhilarating.
เมื่อความสมจริงกลายเป็นหัวใจของหนัง ทีมงานต้องเจอกับโจทย์สุดหินในการประสานการถ่ายทำภาพยนตร์อันซับซ้อน เข้ากับตารางการแข่งขัน เอฟ วัน ของจริงอย่างเต็มรูปแบบตลอดฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถ่ายทำจริงในหลากสนามอันทรงเกียรติจากทั่วทุกมุมโลก
Oh my God. And uh, boy, did we overachieve.
โดยทีมสมมุติในเรื่องอย่าง Apex กลายเป็นทีมที่ สิบเอ็ด ในสนามแข่ง มี paddock เป็นของตัวเองเคียงข้างกับนักแข่งตัวจริง เมื่อแต่ละการแข่งขันจบลง ทีมงานต้องยกกองถ่ายข้ามทวีปตามตารางการแข่งขัน เพื่อเก็บภาพทุกมุมของ เอฟ วัน อย่างที่ไม่เคยมีหนังเรื่องไหนเคยทำได้มาก่อน
From the beginning, it was about trying to capture the experience of being inside a Formula One car.
เพื่อมอบที่สุดแห่งประสบการณ์ ราวกับนั่งอยู่ในรถแข่งของจริง ทีมงานต้องผลักดันนวัตกรรมการถ่ายทำภาพยนตร์สู่ขั้นกว่า
And pan. All right, baby.
คลาวดิโอ มิรันดา ผู้กำกับภาพยอดวิสัยทัศน์จาก Top Gun Maverick ต้องพัฒนากล้อง action cam รุ่นใหม่ ร่วมกับโซนี่ที่มีความคมชัดสูง และยังมีขนาดเล็ก ยิ่งกว่าที่ใช้ถ่ายทำในหนังเรื่องก่อน โดยรถแต่ละคันจะถูกติดกล้องไว้ สี่ จุด พร้อมระบบควบคุมแบบไร้สาย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา จับทุกเสี้ยววินาทีของการแข่งขัน ด้วยความแม่นยำ จนได้ภาพที่จริงยิ่งกว่าจริง
What Joe's able to do with these cameras is capture real life, real time speed. That's his genius.
โดยเฉพาะปฏิกิริยาบนใบหน้า ตอนที่กำลังซิ่งด้วยความเร็วสูงสุด
I'm offering you an open seat in Formula One.
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารถแข่ง เอฟ วัน หนึ่งคัน มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญ แน่นอนว่าการเอากล้องไปติดบนรถแข่งของจริง เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เหล่าวิศวกรแถวหน้าของ Mercedes เลยเข้ามามีส่วนช่วยในการดัดแปลงรถ Formula ทู ที่ใช้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ หกร้อยยี่สิบ แรงม้า ให้กลายเป็นรถแข่ง Formula วัน ผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนาอย่างเข้มข้นเพื่อปรับฐานล้อและปีกหน้าให้ออกมาสมจริงจนแยกไม่ออก เกิดเป็นรถแข่งรุ่นใหม่ของทีม Apex ที่สองนักแสดงนำทั้งแบรด พิตต์และแดมสัน อิดริสต้องเป็นคนขับมันด้วยตัวเอง ที่ความเร็วกว่า สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
You plus him, boom, I got a team.
We focused on repetition.
Keep going, boys. Keep pushing faster, faster, faster.
Got faster, more confident.
พวกเขาต้องผ่านการฝึกซ้อมสุดทรหดแบบเดียวกับนักแข่งตัวจริง ซ้อมแล้วซ้อมอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝึกจนกว่าร่างกายจะกลายเป็นส่วนหนึ่งกับเครื่องยนต์ นอกจากนี้พวกเขายังต้องจดจำทุกโค้งของสนามแข่ง เพื่อให้ตอนลงสนามจริงต่อหน้าคนทั้งอัฒจันทร์ปราศจากข้อผิดพลาด เพราะถ้าหากพวกเขาพลาดเพียงนิดจะส่งผลกระทบต่อการแข่งขันของจริง ดูแลทุกฉากซิ่งท้ามฤตยูโดยแกรี่พาวเวล ผู้กำกับคิวบูจากเจสันบอร์นและทีมสตันท์แถวหน้าของโลก ที่ผ่านงานมาแล้วทั้งเจมส์บอนด์และ Mission Impossible ระดมทีมออกแบบฉากแข่งขันสุดระทึกอย่างพิถีพิถัน โดยมีลูวิสแฮมิลตันผู้มีประสบการณ์ลงสนามมาแล้วกว่า สามร้อยหกสิบ ครั้ง รับหน้าที่เป็นคนคอยตรวจสอบทุกฉากแข่งขัน พร้อมให้คำแนะนำแบบมือโปร ช่วยสร้างกลยุทธ์การแข่งขันสุดเฉพาะตัว แนะนำจุดแซงที่เหมาะสม เกียร์ที่ควรใช้ ไปจนถึงการชี้ข้อผิดพลาดเล็กน้อย ที่มีเฉพาะนักแข่งตัวจริงเท่านั้นจะสังเกตเห็น
In the real F one world, it's kind of crazy.
F one were so welcoming to It felt like we were all one and we were all together.
There's no way we could have made this film without the tight partnership with Formula One. The access they gave us was just absolutely incredible. I don't think anyone's ever made a film like this.
The only place you could say that you earned, you are the absolute best in the world.
Did you win something? There's twenty other drivers still out on that track. Do you think any of them respect us?
There's this new guy. He's such a prick. He's quick though.
If the last thing I do is drive that car, I will take that life, man. A thousand times.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเหล่าคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ยาลีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย